สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเองนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ หรือเกมวิ่งแกะค่าย Bitkub Chain นะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ทำนะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบหก นะ อันนี้เราก็พูดถึงเรื่อง cooking นะ การทำอาหารให้ผลตอบแทนสูง เอากำไรที่ได้นะไปลงทุนต่อนะครับ อ่า อันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม unsleepsheepracing นะ ก็เข้าไปหลังจากระบบ Cooking เนี่ย ระบบ Cooking เขาก็มาตอนประมาณ อ่า V สอง เนี่ย มาวันที่ ยี่สิบหก นะ หลังจากที่ผมทำคลิปนะ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาก็นี่ก็ประมาณ อ่า ประมาณ สิบสี่ วันนะ มากลับมานะ ก็ผมก็ได้ลงทุนเอาไว้นะ Cooking ตอนนั้นลงทุนเนี่ย ศูนย์จุดห้า เค ยู บี นะ อ่า ลงมา สี่ร้อยห้าสิบแปด ซีดนะ ศูนย์จุดห้า เค ยู บี ตอนนั้นก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบแปด คิดว่าผมตอบแทนที่ได้นะ แต่ว่าผมถอนออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะ ถอนไป สองร้อย นะ ตอนนี้ก็วิ่งได้ถึง อ่า ตอนนี้ก็มี เรียกกรีนนะ หญ้านะ หญ้าก็ อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็รวมประมาณพันหนึ่งนะ ประมาณพันหนึ่งนะ เกือบพันหนึ่ง ผมตอบแทนก็โอเคเลย ตรงนี้เนี่ย เราสามารถเอาไปให้แกะกินนะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งช่องทางนะ หรือเราจะไปขายโดยตรงเลยก็ได้นะ ในร้านค้านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ ก็จริงๆก็สถิติแกะใช่ไหม แกะเนี่ยเราก็ ช่วงหลังๆก็ผลงานไม่ค่อยดีนะ ศูนย์ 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 ตอนนี้ ยี่สิบห้า หลังจากที่ปรับนะ โอ้ ก็ใกล้ถือว่ายังได้อยู่นะ สำหรับสายฟรีนะ อ่ะ ก็ถือว่ายังง่ายอยู่ ก็วัดดวงไป ยาเยอะไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์ โอเค ก็อันนี้เราก็จะมาผมตอบแทนที่ได้ อันนี้ก็ นี่นะ ก็หลังจากวิ่งครบสิบครั้งในสถานสามารถถอนได้หนึ่งครั้งนะ อ่า แต่ตอนนี้ผมก็จริงๆเนี่ยรางวัลที่ได้ทั้งหมด พันสี่ร้อยห้าสิบ อ่า หลังจากที่ตอนนั้นถอนมาประมาณห้าร้อยนี่ก็ถอนเองนะ มันจะมีประมาณสี่ร้อยที่เราเอาไปกดเดิมพันเล่นแล้วเสียตอนนี้เราก็ไม่กดเดิมพันนะ เราก็จะเอา นะ นี่สามารถถอนได้เลย แต่ว่าจะเสียค่าถอนยี่สิบนะ ค่าฟรี ตอนนี้เราก็ร้อนเงินเรากะจะสักพันหนึ่งนะ ไม่เป็นไร อ่ะ เราก็จะถอนแล้วนะ ปุ๊บ นะ เราก็จะเอากำไรที่ได้จากการวิ่งแกะเนี่ย ไป ลงทุนต่อนั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็จะฟาร์มอาหารจริงๆเนี่ยผมจะเอากำไรเนี่ยไปซื้อแกะนะ แต่ว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณสัก สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะ อาจจะใช้เวลา สองสาม เดือนมันก็ค่อนค่อนข้างนานนี่ได้แกะฟ้ามาแล้วนะ เราก็ไปนี่เลย อันนี้อ่าบอกก่อนว่าผมมีกองฟางนี่เยอะมากนะ เพราะว่าผมซื้อมาตอน ซื้อมาตอนเวอร์ชันหนึ่งผมเพราะว่าที่เขาจะเอาระบบอาหารออกเนี่ยผมก็เลยซื้อมาเยอะตอนนั้นถูกมากนะ ซื้อมาตอนนี้ก็เลยกินเหลือกินเหลือใช้นะอ่าเราก็จะไปฟาร์มต่อเพื่อรับผลตอบแทนนะอ่าเรามีกองฟางแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าภูเนี่ยที่ลดเยอะเออลด อ่ะเอาเอาเนื้อแล้วกันนะแล้วก็ฟาร์มแบบกระจายกระจายกันนะ อ่ะเราก็ซื้อซีดอ่า ซื้อได้เท่าไหร่สี่ร้อยสามสิบ อ่ะได้พันสี่นะนะมีตังเราก็จะมาฟาร์มเพิ่มอีกเพราะว่าตอนแรกก็กะจะสะสะสมไว้ ทำอื่นๆนะ ไปทำสิ่งอื่นๆ แต่ไม่เป็นไรเราก็ทำเอามาฟาร์มก่อนละกันนะครับ <laughs> ร้อนเงิน เอามาฟาร์มรับผลตอบแทนก่อนนะผลตอบแทนมันก็น่าสนใจนะเหมือนเราถ้าเราไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเนี่ยเราฟาร์มไว้ เราก็สามารถไปขายได้นะแล้วตอนนี้ เค ยู บี ก็ยังไม่แพงนะ เค ยู บี ก็อยู่ประมาณสักดอลลาร์เศษๆนะน่าจะประมาณสี่สิบบาทนะ ก็สามารถฟาร์มไว้เก็บเป็นปีได้นะแล้วถ้าเอามาสูงก็เอามาแลกเป็น เค ยู บี แต่เราก็ดูช่วงช่วงเวลาของ เค ยู บี ด้วยเพราะว่าการแลกเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่ เค ยู บี ถูก เค ยู บี แพงถ้า เค ยู บี มันถูกกว่านี้นะ เราก็สามารถเอาไปแลกเพิ่มได้นะแต่ตอนนี้ผมกดไอ้นี่ไม่ได้นะ เอ่อเดี๋ยวกันนะมันยัง error อยู่นะก็พยายามกดให้ได้นะ อ่ะได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราก็รอยืนยันนี้ก็รหัสนะไม่อันนี้ไม่เป็นความลับนะ เพราะว่า เป็นบัญชีผมนะก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะอันนี้ เป็นเป็นรหัสการเข้ากระเป๋าเฉยๆนะเออในกระเป๋าก็ก็ไม่มีตังค์หรอก <laughs> เราสักครู่นั้น หลายคนก็มีปัญหามีปัญหาตอนนี้นะก็มันต้องไปเปิดเขาเรียกว่าเปิด pop-up นะเพราะว่าหน้าตาก่อนเด้งบางอันเนี่ยเขาแล้วก็ มันจะปิด เขาเรียกว่าเบราว์เซอร์บางอันน่ะมันจะปิด pop-up ไว้แต่ส่วนใหญ่มันจะเปิดนะพวกโคมพวกอะไรส่วนใหญ่จะเปิดแต่มีบางตัวบางทีมันปิดเองอยู่นะเราต้องกดเข้าไปตรงตั้งค่ามันจะมีคำว่า pop-up นะเปิด pop-up เราไปกดอนุญาตนะ มันก็จะสามารถทำธุรกรรมได้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมปิดไว้เพราะว่าการโฆษณา เข้ามานะ การพวกแบบว่าเราดูหนังเนี่ยมันก็จะมีโฆษณารบกวนเราเนี่ย นี่นะเกลี้ยงแล้วนะกระแหละเกลี้ยงแล้ว เราก็จะไปสเต็กนะ นี่ เขาเรียกมีสองพอร์ตหรือมีสองพอร์ต error ก่อน error เรากดให้มันได้ก่อนเดี๋ยวค่อยโม้ อ่ะ ได้ละ ทำอาหารนะ ตึกตึกตึกตึงวันนี้ก็วิ่งตั๋วฟรีไปแล้วนะ <laughs> เพราะตรงที่ฟาร์มกันนะ มันก็จะมีจำนวนนะ คือถ้าหมดแล้วเนี่ยเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาเงินมาเติมหรือเปล่านะ เพราะบางเกมก็แต่ว่า เค พี ก็ทุนอาจจะหนาหน่อย แต่ก็มันก็จะมีอาจจะไม่เติม ตอนนี้เราฟาร์มได้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะนะ ถือว่าเป็นเสบียงแกะเรานะ เผื่ออนาคตเราเกมนี้มันจะฮอตปังๆขึ้นมานะ วิ่งแกะนะ ก็ราคาแกะก็จะสูง ราคาอาหารก็จะสูงตามไปด้วยนะ เนาะ error ดังนั้นมันไม่น่า error นะ จะเสร็จแล้วมันจะ error ได้ยังไงนะ อ่ะ อันนี้อีกรอบนะ <laughs> จะได้หรือเปล่านะ มันไม่น่า error นะ เอ้ย หรือเรากดเปิด แล้วก็กดเปิดนะ มันจะติดอยู่ตรงที่หกเนี่ย มันจะถามบอก อ่า pop-up นะ อะไร run ใหม่เหรอ งงมาก อะไรนี่ อ่ะ อันนี้นะ แล้วก็ได้มาแล้วนะ แล้วก็ฟาร์มแล้วนะ seed นี่นะจำนวนอันนี้ seed อันแรกที่ใส่ไปอันนี้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เค ยู บี นะ อันนี้น่าจะประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เค ยู บี ถ้าตีนะ ก็เป็นสายฟรีทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ไม่ได้ลงทุนนะ ถอนเงินออกไปรอบนึงก็คือพูดง่ายว่าก็คืนทุนนะ ตอนแรกใช้เงินจ่ายค่าอาหารอย่างเดียวนะ ตอนนี้ก็คืนทุนหมดแล้วนะ ก็เหลือเป็นกำไรแล้วนะ แต่เราเก็บเงินฟาร์มได้แกะฟรีกันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ โอ้โหด้วยรางวัลเนี่ย <laughs> ชนะ โอ้วิ่งมากี่รอบ สามสิบห้ารอบนะ ที่หนึ่งสองครั้งนะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ แต่ก็ยังได้อยู่ มันไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะ สถิติเก่าๆนะเนี่ย ช่วงหลังก็โอ้ติดนี่แล้ว โอ้โห ตั้งแต่ปรับรางวัลเนี่ยหนักหนัก แต่ดียังได้ที่เข้าที่สามสองทั้งติดนะเนี่ย แปดรอบ แปดรอบได้เท่าไหร่นี่เจ็ดยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าร้อย อ่า ร้อยแปด ร้อยแปดบวกสองร้อยห้านะ แปดรอบได้สองร้อยห้านะ อันนี้ก็มีสถิติบ้างนะ เนี่ยแต่อันนี้ผลนี้ยังไม่ออกงงมากเลยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สิบแปด เดือนหกแล้วผลไม่ออกนะ อ่าก็โอเคนะ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ ได้ตังค์ด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าใต้คลิปก็จะมีลิงก์นะ ลิงก์เข้าเกมวิ่งแกะลิงก์ตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที นะ ลิงก์เว็บดูรายละเอียดนะครับ สมัคร Bitkub Next ช่องทางติดต่อนะ Facebook Telegram นะ และก็อื่นๆนะครับ แล้วเราก็ ขายของกันสักเล็กน้อยนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะ สมัครเพียงหนึ่งนาที ใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา ห้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงเป็นเว็บต้นน้ำนะ เปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครแล้วเทรดดูผมก็เทรดอยู่ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ สามแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา สี่ ปี แต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแวต Binance ปล่อยกู้ สาม เท่านะ KuCoin ปล่อยกู้ สิบ เท่าหลายตัวปล่อยกู้ สิบ เท่า Gate dot io ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินนะ สามารถฟาร์มได้ เค ยู บี Coin ก็มาเปิดฟาร์มได้ เปิดมาเกือบ สิบ ปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ L-Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินนะ อาจจะโชคดีนะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปิดมา แปด ปี Roblox ก็ติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะ ราคาสูงสุด สิบเอ็ด สิบหก ยู เอส ดอลลาร์นะ ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสามสอง ยู เอส ดอลลาร์ โซโลคอยเกมสายฟรีนะ ขุดบิตคอยน์ขุดอีเทเรียม ขุดด็อกคอยเล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้ คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย